ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
จะได้ทำพิธีเปิด สถาบันพลังจิตตานุภาพ สี่สิบ แปด วัดป่าสว่าง อารมณ์บ้านใหม่สำโรง ขอให้สถาบันพลังจิตตานุภาพ สี่สิบแปด วัดป่าสว่างอารมณ์บ้านใหม่สำโรงจงเจริญ
ชัยโย พระอาจารย์หลวงพ่อนะคะได้ให้ความเมตตา กับ สาขา สี่สิบแปด วัดป่าสว่างอารมณ์โดยเปิดผ้าแพรคลุมป้ายสถาบันพลังจิตตานุภาพเรียบร้อยแล้ว
อิมังพันเต สัปปริวารัง กฐินะทุสัง สังฆจา ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน ทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้วจงกราน จงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญณ บัดนี้ กฐิน ได้ถวายแล้ว โดยคุณสิริทัศน์ นำองค์กฐิน ไปวางต่อหน้าคณะสงฆ์ และได้กล่าวคำถวาย นำโดยหลวงพ่อ เสร็จสิ้นไปแล้ว กฐิน ท่านเปรียบเหมือนกันกับผ้า ที่ลอยมาจากอากาศ ตกมาในท่ามกลางสงฆ์ ยังไม่เป็นขององค์หนึ่งองค์ใด และพระสงฆ์จะได้ทำสังฆกรรมเพื่อให้สำเร็จเป็นอานิสงส์กฐิน แต่ว่าก่อนจะถึงเวลานั้น หลวงพ่อก็จะอธิบาย หรือโมทนา กับท่านทั้งหลาย ที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน มาจากบ้านเรือน สู่วัดสว่างอารมณ์นี้ อาตมาในฐานะประธานสงฆ์ ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่มีจิตใจกุศล เสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน เข้ามาในสถานที่นี้เพื่ออะไร เพื่อที่จะสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้น เพราะการทอดกฐินนั้น อย่าไปคิดว่าเป็นของธรรมดา เป็นของเหนือธรรมดา เนื่องจากว่า กฐินนั้น ปีหนึ่งมีได้ครั้งเดียว ครั้งหนึ่งมีได้หนึ่งเดือน ในระยะเดือนสิบเอ็ดเพ็ญจนถึงเดือนสิบสองเพ็ญ นอกนั้นถึงจะกล่าวกฐินก็ไม่เป็นกฐิน แต่ในระยะนี้เมื่อกล่าวเป็นกฐินกฐินก็จะเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นนั้นแล้วพระก็ได้อานิสงส์ห้าประการ และญาติโยมที่มา บริจาคทานร่วมกันก็ได้อานิสงส์ห้าประการเช่นเดียวกัน อานิสงส์นี้เขาเรียกว่า เป็นจุดก่อเกิดแห่งความสำเร็จในบรรดามนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ เพราะว่าความสำเร็จนั้นจะอยู่ที่การสร้างบุญเท่านั้น คนที่สร้างบาปนั้น ก็สำเร็จแต่ว่าถูกสำเร็จโทษ แต่คนทำบุญนั้นสำเร็จแต่ได้กุศลที่จะต้องถึงซึ่งสวรรค์และนิพพาน พระพุทธเจ้าได้ชี้ช่องทางให้แก่พวกเราทั้งหลาย เราทั้งหลายต่างคนต่างก้าวมาในสถานที่แห่งนี้ ก้าวของท่านที่ได้ก้าวมานั้น ล้วนแต่ก้าวเอาบุญเท่านั้นนับเป็นกิโลเมตรนับเป็นเมตรมาทีเดียว ล้วนแต่เกิดเป็นบุญทุกระยะจิต เพราะฉะนั้นบุญอันนี้จะสะสม ท่านไม่ได้ทำเพียงครั้งเดียว ท่านทำมาหลายครั้งที่นู่นบ้างที่นี่บ้างรวมกันแล้วก็เป็นก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ก็คือเป็นพาหะที่จะนำท่านทั้งหลายไปสู่จุด หมายปลายทางจุดประสงค์นั่นเอง เพราะฉะนั้นการเสียสละในครั้งนี้ถือว่ายิ่งใหญ่จิตใจพร้อมกัน มาตั้งหลายจังหวัด มีจิตใจอันเดียวกันคือมา ทำกฐินร่วมกับหลวงพ่อที่ตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนตั้งใจ แต่ว่าก่อนแต่ที่พระจะให้พรนั้น พระก็จะได้ทำการอปโลกนกรรม ให้สำเร็จ ในตามวินัยนิยม
โสนาตุเมพันเตสังโฆ อีดังสังฆัสสะกาทินาตุสังปันนัง ยาดิสังฆัสสะปตะกัลลังสังโฆอิมังกาทินาตุสัง กาทินังอาทาริตุงหามาติสังฆัสสะตัสสมาตุนหีเอวะเมตัง ทารายามิ
เอาเอาเข้าถวายได้แล้วไกลทั้งหลาย ประเคนหมด สอง สอง สองสาม ยะถาวริวาหาปุราปริปุเรน เตสาคะยังเอวังเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติจิตังปฏิตังสุมัง ชิปเมตมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณีโชติรโสยะถา ตามมาสังฆานุภาเวนะ ปะทาโต เต ภวันตุเต